มีคนร้ายบุกไปข่มขืนคุณยายอายุ แปดสิบสาม ปีที่ศรีสะเกษ เรื่องนี้ตั้งต้นจากว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขามาร้องเรียนผ่านเพจของอีซ้อ อีซ้อขยี้ข่าวเนี่ย ว่ามีคุณยายคนหนึ่งท่านอายุ แปดสิบสาม ปีฮะ ป่วยชนิดที่ว่าเดินไม่ได้ โดนคนร้าย อุ้มออกไปข่มขืนใต้ต้นมะม่วงข้างบ้าน แล้วก็วางยายไว้ตรงนั้น น้องของยาย พอมาช่วยยายก็ส่งไปที่โรงพยาบาล กันทรลักษ์นะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับ ตำรวจบอกว่าคดีนี้เกิดขึ้นประมาณสักสามทุ่มของวันที่สิบสามพฤศจิกายน คนร้ายมาข่มขืน หญิงชราอายุ แปดสิบสาม ปี เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ กลางบ้านเนี่ย พบคุณยาย ชื่อว่านางสั้นอายุ แปดสิบสาม เป็นคนป่วยที่เดินเหินไม่สะดวก นอนอยู่ในบ้านแล้วก็จะมีน้องของคุณยายชื่อว่านางปีอายุ หกสิบสาม ปีเป็นคนดูแลอยู่ น้องของยายเนี่ยพาตำรวจไปดูใต้ต้นมะม่วง ที่ห่างจากบ้านไป ยี่สิบ เมตรที่เชื่อว่าคุณยายถูกข่มขืนตรงนี้ครับ วันนั้นเกิดอะไร น้องยายบอกว่า วันนั้นเนี่ย เธอเป็นคนเปิดไฟในบ้าน บ้านสว่าง แต่ปิดประตูมุ้งลวดกันยุงเอาไว้ แล้วก็ล็อกกลอนจากข้างใน เพื่อที่จะว่าตัวเองเนี่ยจะไปฟังพระ งานกฐินของวัดบ้านกอก ยายแกก็บอกว่า ถ้ามันเปิดไฟอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ล็อกบ้านแบบนี้เนี่ย เวลาเข้าไปฉี่มันจะเข้าไปไม่สะดวกเพราะเนื่องจากว่ามันล็อก ก็เห็นคุณยาย พูดขึ้นมาน้องสาวยายก็ยอมรับว่าตอนนั้นน่ะหงุดหงิด ก็เลยตัดสินใจ ปลดล็อกประตู ปิดไฟในบ้าน ก็เท่ากับว่าให้ยายเนี่ยอยู่ข้างในบ้านแบบมืดๆแล้วประตูก็ไม่ได้ล็อกครับ จากนั้นล่ะครับเกิดเรื่องเลยครับหลังจากฟังพระ เสร็จเรียบร้อยกลับมาถึงบ้านตอนสองทุ่ม เห็นไฟในบ้านกลับมาเปิดทั้งๆที่ก่อนออกไปเนี่ยมันยังปิดอยู่ ยายหายไป เห็นผ้าห่ม เห็นผ้าถุงกองอยู่ที่พื้นในบ้านตะโกนเรียกเงียบ ให้ญาติช่วยกันหาตามถนนในหมู่บ้านก็ไม่เจอตัว เดินหารอบๆบ้านสักพักหลานที่มาช่วยหาได้ยินเสียงกิ่งไม้หักรีบเดินไปดูครับ ใต้ต้นมะม่วงห่างจากบ้านไปยี่สิบเมตรคุณยายอยู่ตรงนั้นเดินไปเห็นเข้า ยายนั่งชันเข่าตัวสั่น ใส่เสื้อคอกระเช้าอยู่ตวงผ้าถุงก็ไม่ได้ใส่ ตามตัวดูแล้วไม่มีแผลให้หลานชายอุ้มกลับมาที่บ้าน น้องสาวเป็นคนอาบน้ำให้คุณยายตอนอาบน้ำก็เห็นว่าไม่มีแผลอะไร ตอนเช้าตื่นขึ้นมาถามยาย ใครอุ้ม ยายบอกว่าไม่เห็นหน้ามันเพราะตอนนั้นน่ะไฟปิดปิดไฟอยู่แต่รู้เป็นผู้ชายแล้วรู้ว่ายายอยู่บ้านคนเดียว น้องสาวยายไปดูที่ก้นคุณยายเห็นคราบขาวๆคล้ายว่ายายจะถูกข่มขืนเลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งตำรวจอีกที น้องสาวเชื่อนะครับว่าคุณยายโดนข่มขืนเพราะถ้าเกิดคลานหรือว่าเดิน ไปที่ใต้ต้นมะม่วงจุดที่เจอคุณยายนั่งอยู่เนี่ยมันต้องมีรอยหญ้าที่มันล้มแต่นี่ไม่มี
ตำรวจก็ส่งคุณยายไปตรวจร่างกายแล้วนะคะ เพื่อที่จะหาร่องรอยว่าถูกข่มขืนกระทำชำเราจริงหรือไม่ ขณะนี้ก็กำลังรอผลตรวจค่ะ ก็คิดว่าน่าจะรู้ผลในวันที่หนึ่งธันวาคม เดี๋ยวก็ต้องดูนะคะ ส่วนระหว่างนี้ตำรวจก็กำลังเร่งหาเบาะแสของคนร้ายค่ะ
นี่คนแก่
แปดสิบสาม แล้วนะคะ แล้วป่วยด้วยค่ะ
ให้อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยครับ กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยเนี่ยอย่าปล่อยให้คนแก่อยู่คนเดียวนะครับ คนแก่เนี่ยเป็นเหยื่อของอาชญากรรมอันดับหนึ่งเลยครับ เข้าใจว่า ไปตามจับไม่น่ายากน่าจะเป็นคนระแวกนั้นเพราะรู้ด้วยว่ายายอยู่คนเดียว